นะคะ คนที่ไม่ให้เกียรติตัวเองนะคะ วันๆดูถูกตัวเองนะคะ วันๆโทษแต่ตัวเองทิ้งซะนิสัยนี้นะคะ ต่อให้หนูจะไม่ดีดีเลิศประเสริฐศรีไม่ได้เป็นคนแบบว่าเลิศเลอ perfect นะคะ แต่หนูมีสิ่งเดียวที่ แม่จะขอไว้คือหนูห้ามโทษตัวเองลูก หนูอาจจะแบบเอ้ยมึงแบบว่าเดี๋ยวตรงนี้ต้องปรับแก้นิดนึงอ่ะบอกได้ใช่ไหมบอกเลยเฮ้ย LADYMAY ตรงนี้เธอแก้นิดนึงแต่ไม่ใช่วันๆ กูแม่งไม่ดีหรอกกูแม่งไม่สวยกูแม่งไม่ดีพอกูแม่งไม่ คือนึกออกปะแม่งฟอนะคะการโทษตัวเองไม่ได้ทำให้เกิดผลดีอะไรเลยนะคะแต่การเรียนรู้จากบทเรียน สำคัญกว่านะคะการโทษตัวเองกับการเรียนรู้จากบทเรียนต่างกันนะคะบางคนแม่งนึกว่ากูเรียนรู้จากบทเรียนที่ไหนได้กูโทษตัวเองอยู่โทษเรื่องเดียวสิ่งที่จะโทษบางทีบางคนไม่จบนะโทษเรื่องเดิมซ้ำๆโดยเฉพาะความรักจริงไม่จริง กูไม่น่าพูดสิ่งนี้ให้เขาเลยกูไม่น่าไล่เขาไปเลยกูไม่น่าเลิกกับเขาเลยกูไม่น่าด่าเขาเลยกูไม่น่าทำแบบนี้เลยที่แม่เมย์สอนกูผิดหมดเลย บทเรียนค่ะ บทเรียนไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดไม่มีใครรู้ ตั้งแต่เกิดทุกคนต้องได้เรียนรู้ต้องได้ความผิดพลาดต้องได้บทเรียนคิดไว้ว่ามันเป็นคือบทเรียน มันไม่ใช่การโทษตัวเอง นะคะมีคน inbox มาเมย์จะเล่าให้ฟังนะคะ เคสนี้น่าสนใจมากนะคะเขา inbox มาเขาบอกว่าเขาเจอผู้ชายที่แสนดีมากแม่ แม่ของผู้ชายก็แสนดีมากนะคะดีทุกอย่างแต่ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากไปต่อกับผู้ชายคนนี้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกผิดแล้วเขาก็จะมาเล่าเลดี้เลดี้เมย์ฟังนะคะเลดี้เมย์บอกว่า เออเขาบอกว่าเขาตัดสินใจเลิกไปแล้วแล้วเขาแต่เขายังรู้สึกแย่กับตัวเองอยู่ว่าเขาตัดสินใจพลาดหรือเปล่านะคะสิ่งที่เมย์จะบอกเลยนะคะสิ่งนี้สำคัญมากเลดี้เมย์บอกเลยว่า คือเลดี้เมย์เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยอยากจะไปแก้ไขอดีตเลยนะคะไม่ว่าอดีตเราจะเลวร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่เลดี้เมย์จะไม่เคยไปอยากแก้ไขอดีตเพราะเมย์รู้ว่าทุกอย่างที่เราตัดสินใจ มันไม่ใช่อะไรฟลุกฟลุกจำไว้ข้อนี้ เวลาที่เราตัดสินใจมันไม่ใช่อะไรฟลุกฟลุกเราจะเรียนคณะนี้บางทีเราอาจจะตัดสินใจแบบเออตามเพื่อนหรือเบอร์เบอร์ก็แล้วแต่แต่มันไม่ฟลุกนะเว้ย get ป่ะเราตัดสินใจเลิกกับคนนี้เราตัดสินใจคบกับคนนี้มันไม่ฟลุกนะเว้ยมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่เราจะต้องอาจจะต้องเจอคนนี้อาจจะต้อง เรียนกับคนนี้อาจจะต้องเรียน มหาลัยนี้อาจจะต้องไปสถานที่นี้มันไม่มีอะไรฟลุกดังนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมามันคือเหตุการณ์ที่ผ่านมา ถ้าเรายังรู้สึกผิดเราจะไปต่อกับอนาคตไม่ได้นะคะดังนั้นขอบคุณเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพราะจะทำให้เราอยู่ตรงนี้ได้ ทำให้หล่อน <coughs> สวยๆเลิศๆอยู่ตรงนี้ได้จริงไม่จริง ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะตัดสินใจพลาดหรือตัดสินใจไม่พลาดอะไรก็แล้วแต่หนูตัดสินใจและเคารพในการตัดสินใจของตัวเองนี่คือการให้เกียรติตัวเองและเมย์จะไม่เคยแบบอยากไปแก้ไขอดีตหรืออยากไปแก้ไขสิ่งที่ผ่านมาเพราะมันทำให้เมย์ดีขึ้นตอนนี้ที่สุดแล้วลูกขอบคุณแฟนเก่าทุกคนที่ทำให้ฉันเลิศในวันนี้จริงไหมขอบคุณเพื่อนที่แย่ๆขอบคุณคำด่าคำดูถูกคำสบประมาทที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นคือบันไดที่ฉันเหยียบขึ้นไปให้ฉันเป็นคนคนนี้ในปัจจุบันหรือให้ฉันได้รับบทเรียนนะคะ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยอย่าโทษตัวเองอย่าเอาออกมาแม้แต่นิดเดียวหรือถ้าเป็นเรื่องเดิมอย่าเอามาซ้ำๆทำไมมึงโง่อย่างเงี้ยคือไม่ต้องโทษตัวเองลูกคิดว่ามันเป็นบทเรียนและสิ่งที่คุณ พูดออกมามึงไม่ต้องพูดมึงเอาไปแก้ไข ทำไมมึงโง่อย่างเงี้ยอ่ะมึงรู้ว่ามึงโง่มึงก็ไปเพิ่มเติมสมองให้มันมีรอยหยักหน่อยถ้ามึงรู้สึกว่าเออมึงไม่สวยอ่ะมึงก็ไปเพิ่มให้ตัวมึงสวยไปดูแลไปขัดขมิ้นขัดอะไรให้มันสวย ไม่ใช่เอาแต่ปากเอาแต่คิดอย่างเดียวโอเคไหม